พาเที่ยววัดมอญแท้ๆอยู่แค่คลองเจ็ดลำลูกกานี่เอง พอเราเข้ามาที่ศาลาเราก็จะเห็นพี่ๆชาวมอญมาทำบุญกัน แต่ที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยคือพระท่านสวดเป็นภาษามอญด้วย ภายในศาลาเนี่ยจะมีพระหยกขาวคล้ายๆกับพระหยกจากประเทศพม่าเลย พอออกมาข้างนอกก็จะเห็นธรรมาสน์ที่เป็นสีทองลายกนกจัดเต็มเลยนะทุกคนแบบว่าสวยมากๆเลย ข้างๆกันจะเป็นโบสถ์สีชมพู แต่สภาพก็ค่อนข้างทรุดโทรมไปหน่อย ส่วนตรงนี้จะเป็นที่บรรจุพระประจำวันเกิด ใครเกิดวันไหนเข้ามากราบขอพรท่านกันได้นะ
Okay.
ถัดมาจะเป็นสวนหย่อมให้นั่งพักและสูดอากาศร่มรื่นสุดๆ ด้านหลังจะเป็นเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุทรงประยุกต์ไทย มอญ และอินเดีย